สวัสดีค่ะ แม่มดเอมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ การอ่านนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ ช่วงนี้จะมีโปรถึง สิบห้า เมษายน ดูดวงความรักแบบพิมพ์ตอบ ห้า คำถาม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ดูดวงความรักแบบโทร สามสิบ นาที สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แม่มดฝากเพื่อนๆติดตามเพจ Witch Aim Tarot ด้วยนะคะ จะมีการลงดวงความรักแบบรายวัน ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ทุกการรับชมและคอมเมนต์ดีๆที่ส่งถึงกันนะคะ การอ่านของแต่ละช่องมีการแบ่งวันที่ของราศีที่แตกต่างกัน ถ้าคุณดูช่องไหนให้ยึดตามการแบ่งของช่องนั้นๆนะคะ วันนี้แม่มดมาในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่านสามสำรับเหมือนเช่นเคยนะคะ ใช้ Radiant Rider Waite Tarot เปิดในฝั่งของคุณและเขาคนนั้นนะคะ ไพ่ Romance Angel เพื่อขอคำแนะนำในเรื่องความรักนะคะ ไพ่ Super Attractor ค่ะ เพื่อขอคำแนะนำในเรื่องกฎของแรงดึงดูดเกี่ยวกับความรักให้ชาวราศีกุมภ์นะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอทราบพลังงานความรัก ของชาวราศีกุมภ์ด้วยค่ะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ Six of Wands Knight of Swords Nine of Swords นะคะ Judgment The Empress Five of Cups Three of Swords Queen of Swords Seven of Swords King of Swords นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ Six of Wands นะคะ คุณกำลังได้รับข่าวดี กำลังมีเรื่องยินดีจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าคนรักเดินทางกลับมาหานะคะ เดินทางกลับมาพร้อมกับมีข่าวดีนำมามอบให้กับตัวคุณนะคะ ทีนี้มีไพ่ดาบออกมาหลายใบนะคะ เป็นอุปสรรคและปัญหาในความรักนะคะ มี Nine of Swords Three of Swords Seven of Swords นะคะ พร้อมด้วย Five of Cups นะคะ แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนะคะ ตัวคุณเพิ่งผ่านสถานการณ์ของการเครียดคิดมาก วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเขาคนนั้นตลอดเวลา เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเสียใจ เป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณผิดหวัง เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้วที่คุณรู้สึกถึงความผิดพลาด อยากที่จะย้อนกลับไปแก้ไข แม้ว่าคุณจะไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะปล่อยวางความทุกข์ ไม่สามารถที่จะปล่อยวางจากความรู้สึกนี้นะคะ แล้วก็ตัวคุณมีเรื่องปิดบัง มีเรื่องที่ไม่พูดความจริงนะคะ มีการทำอะไรแบบ ไม่เปิดเผยความจริงกับคนรักนะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองติดความสัมพันธ์หลักนะคะ แล้วก็เกิดความรักขึ้นมาใหม่ บุคคลที่เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะคะ Knight of Swords เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในราศีธาตุลม มิถุน ตุล กุม เป็นคนที่แข็งแข็งตรงๆนะคะ เขาเป็นคนที่แสดงความคิดและความรู้สึกกับตัวคุณแบบชัดเจน ชอบไม่ชอบอะไรก็จะแสดงออกมาให้เห็นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ยังหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมากับความรู้สึกนะคะ พร้อมที่จะ พูดคุย พร้อมที่จะเคลียร์ เกี่ยวกับเรื่องสถานะ ถ้าใช่ก็คือคบนะคะ ถ้าไม่ใช่เขาก็จะขอจบความสัมพันธ์นะคะ และมี King of Swords เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ มีความเป็นผู้ใหญ่ เขาเป็นคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะ เวลาที่เขาจะตัดสินใจทำอะไร เขาจะใช้ความคิดและผ่านการทบทวนมาอย่างดีแล้ว เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อในความคิดของตัวเองและใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ เขาเป็นคนแข็งๆตรงๆไม่ค่อยหวานนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับความรัก ไม่พูดความรู้สึกที่มีในใจนะคะ ทีนี้มี The Empress พร้อมด้วย Queen of Swords เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าตัวคุณเองเป็นผู้หญิงที่มีความคบพร้อม เป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือดูแลและสนับสนุนคนรักในทุกๆเรื่องให้ประสบความสำเร็จนะคะ คุณเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่มีการศึกษาสูง เป็นคนที่มีหน้าตาในสังคมนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่ติดอยู่ในเรื่องของความรักครั้งเก่า คุณเป็นผู้หญิงที่ติดอยู่กับความรักครั้งเก่า ยังลืมอดีตที่เจ็บปวดเสียใจกับความรักไม่ได้นะคะ เป็นผู้หญิงที่สามารถแก้ไขปัญหา เอาชนะปัญหาต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ติดอยู่ในเรื่องของความรักครั้งเก่าที่ยังปล่อยวางความรู้สึกและปล่อยวางความรักครั้งนี้ไม่ได้นะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอดูไพ่สถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้นกันนะคะขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ เขาคนนั้นของชาวราศีกุมภ์ด้วยค่ะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ Nine of Pentacles Six of Pentacles นะคะ Four of Pentacles ค่ะ Queen of Swords เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Justice ค่ะ The Empress เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ The Lover ค่ะ Two of Pentacles Four of Swords Six of Wands เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีกุมไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวเขาได้ Nine of Pentacles เขาเป็นคนที่มีฐานะการเงินและหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่ พร้อมที่จะโสดนะคะ เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าเขาสามารถอยู่คนเดียวได้ ไม่จำเป็นต้องมีคู่ ไม่จำเป็นต้องมีความรักก็ได้นะคะ ทีนี้มีไพ่หลายใบที่แสดงถึงความรู้สึกนะคะ มี Four of Pentacles The Lover Two of Pentacles และ Four of Swords เข้ามาด้วย แม่มดมองว่า เขารู้สึกดีกับตัวคุณนะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์กับตัวเขา เป็นคนที่เข้ากันได้กับตัวเขาเป็นอย่างดี มีความรู้สึกรักที่มอบให้กับตัวคุณ แต่เขายังลังเลกับความรู้สึกตัวเองนะคะ ยังไม่เปิดเผยใจ ยังไม่เปิดเผยความรู้สึกที่มีกับตัวคุณให้คุณได้รับรู้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาอยู่ในสถานการณ์ของการเก็บตัวเงียบนะคะ อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง ไม่แสดงความรู้สึกเกี่ยวกับความรักนะคะ มี Six of Pentacles ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่มีจิตใจของการเป็นผู้ให้ เขามีความสุขในการเป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้โดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะคะ และมี Queen of Swords พร้อมด้วย The Empress เข้ามาเหมือนกันกับในฝั่งของตัวคุณนะคะ แม่มดมองว่าเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ติดอยู่ในเรื่องของความรักครั้งเก่า ยังไม่สามารถลืมเรื่องราวในความรักครั้งเก่าได้ ยังไม่สามารถปล่อยวางความเจ็บปวดและความรู้สึกเสียใจในรักครั้งเก่าได้นะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อม มีรูปร่างหน้าตาดี มีการศึกษาสูง เป็นคนที่มีหน้าตาในสังคม เป็นผู้หญิงที่ พร้อมที่จะสนับสนุนและช่วยเหลือเขาให้ประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆได้นะคะ มี Justice เข้ามาด้วยนะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีตุลนะคะ เป็นคนที่ เจ้าระเบียบนะคะ เขาค่อนข้างที่จะจุกจิกจู้จี้ เป็นคนที่เวลาทำอะไรก็จะมีรายละเอียดเยอะนะคะ มีขั้นตอน มีการวางแผนลงมือทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เวลาที่เขาคิดจะตัดสินใจทำอะไร เขาก็มักจะหาข้อมูลมาเปรียบเทียบนะคะ หาข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจของเขา เพื่อให้การตัดสินใจของเขาถูกต้องและเป็นธรรม ยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยังหมายถึงว่า เขารู้สึกลังเลนะคะ เขาไม่แน่ใจว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณเป็นความรู้สึกของเพื่อน หรือเกินเลยไปกว่านั้นนะคะ มี Six of Wands เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าปัญหาทั้งหมดที่มีในความสัมพันธ์จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เขา จะติดต่อกลับมาหาคุณพร้อมทั้งมีสถานะที่ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวเขาแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Super Attractor นะคะ เพื่อส่งต่อคำแนะนำในเรื่องกฎของแรงดึงดูดให้ชาวราศีกุมนะคะ และแม่มดขอเปิดไพ่ Romance Angel ก่อนนะคะ เพื่อแนะนำในเรื่องความรัก ให้กับชาวราศีกุมค่ะ Soulmate ค่ะ ไพ่ออกมายืนยันนะคะว่าเขาคือคนที่ใช่ คือคู่แท้สำหรับตัวคุณ Let go of control issue ค่ะ ความสัมพันธ์นี้ให้คุณปล่อยวางนะคะ ไม่ควบคุมสิ่งใดนะคะ Codependency ค่ะ ความสัมพันธ์นี้ การยึดติดหรือการเสพติดบางอย่างอาจจะเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะคะ Getting to know each other ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณทำความรู้จัก ให้คุณค่อยๆเรียนรู้กันนะคะ Keep an open mind ค่ะ เปิดใจนะคะ เรียนรู้กัน ทำความรู้จักกันให้มากยิ่งขึ้น เขาอาจจะมีการแตกต่างจากสิ่งที่คุณคิดเอาไว้นะคะ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่อยู่ในสเปคของคุณนะคะไพ่ Super Attractor ใบแรกนะคะ Manifesting is the creative process of aligning with the energy of the universe to co-create an experience that elevates my spirit and the spirit of the world การสำแดงเป็นกระบวนการสร้างสรรค์ของการจัดแนวทางของจักรวาลนะคะ เพื่อร่วมสร้างประสบการณ์ที่ยกระดับวิญญาณของตัวคุณและจิตวิญญาณของโลกนะคะไพ่ใบที่สองนะคะ When I truly surrender my desires to the universe, I mighty force and faith can set it. เมื่อตัวคุณยอมให้ความปรารถนาของตัวคุณไปสู่จักรวาลอย่างแท้จริง พลังแห่งศรัทธาอันยิ่งใหญ่ก็จะสามารถตั้งค่าเริ่มต้นได้นะคะ ใบสุดท้ายนะคะ I let an inner sense of quiet multiply each day as I strengthen my faith in the love of the universe ค่ะ คุณให้ความรู้สึกจากภายในของคุณทวีคูณมากยิ่งขึ้นในแต่ละวันนะคะ เมื่อตัวคุณเสริมสร้างพลังความเชื่อในความรักของจักรวาล การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบของสิ่งที่คุณต้องการจะรู้ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินใจชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ การอ่านนี้เป็นการอ่านโดยรวมเป็นการอ่านแบบทั่วไป ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ